สื่อใหญ่ระดับประเทศนะครับผมได้เขียนข่าวน้องอุ๋งอิ๋งไว้แบบนี้โอ้โหทำเอาอึ้งทึ่งกันไปทั้งประเทศเลยนะครับเพราะว่า
ใช่
เป็นปรากฏการณ์ใหม่อีกแล้วพี่น้องครับอืมสื่อใหญ่ทนไม่ไหวเมื่อเห็นแบบนี้รีบลงข่าวอุ๋งอิ๋งรัวๆครับก่อนอื่นนะครับผมมาเว้าถึงก่อนเมื่อวานนี้เสร็จงานแล้วอ่ะอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงน้องก็ได้โพสต์ส่งงานเหมือนเช่นเคยนะครับว่าจังใดเนี่ยสาวกุ๊ก
ใช่ ใช่ค่ะ ส่งงาน นี่นะคะ
อืม
ส่งงานวันนี้ขอบคุณขอบพระคุณที่เอ็นดูหลาฮักแพงหลาตั้งแต่มือแรกจนฮอดมือนี้พ่อพ่อแม่แม่ก็ฮักแพงหลาอยู่ตลอด มือนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหลาหลายอีหลีจ้า ขอบพระคุณที่บ่ถิ่มบ่ป๋าหลามือนี้หลามีความสุขอีหลีจ้า ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลาขอบพระคุณโอกาสดีๆ
ครับ
จากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนหลา ขอบพระคุณพ่อโจ
อืม
แม่นุชย่าสุภาพ ลุงอำนาจ และก็วงสาวน้อยที่มอบโอกาสให้หลา ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ฮักแพงหลาเด้อจ้า
อ
แล้วก็แฮืชแท็ก
ม แฮชแท็กมาไล่เนาะ
แฮชแท็กมาไล่ค่ะ พ่อนิวัฒน์พ่อทวัชชัยแม่รัศมี
ครับ อืม
แม่ดาริกาพ่ออาทิตย์แม่จิรัตดาพัก
ครับ ครับผม
แม่ชุติมา พ่ออาสมคร เอฟ ซี มหาชัยพ่อสมบูรณ์
อืม
แม่มรกต แม่ลำพูน แม่รักกี้ พ่ออภินันท์ เอฟ ซี น้องโซเฟีย เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนาม บ่าวหลานย่าพาเลาะ อ่า พ่อป๋อง อ่า พ่อยอด แม่นิ่ม มาลัยด้านหน้าเวที แล้วก็ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวที ที่มอบให้ลา และก็สิ่งของมากมายที่มอบให้ลาด้วยจ้า อีหลาหักพ่อพ่อแม่แม่ด้วยจ้า นี่ค่ะ
ครับผม
น้องก็ได้มาลัยเนาะนี่เมื่อค
อืมมาลัยพวงใหญ่อีกแล้วคืรับพี่น้อง
น ค่ะ เนี่ยค่ะ ได้มาลัย แล้วก็ของดอกไม้
อืม
อ่า นี่ค่ะ จากแฟนคลับ
ครับ
แล้วก็มื้อนี้งานอยู่ไสเบาโจ
นี่เด
วันนี้ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่น่าจะเข้า on tour แถวแถวภาคกลางแล้วเนาะ
อ่า ยี่สิบเอ็ด อยู่ตลาดดีๆ โรจนะอยุธยาค่ะพี่น้อง
ครับ อืม
มันกันต่อเทศกาลวันไหล
โอ
เออ เท้ศกาลวันไหลอยุธยาตัว
อยุธยา
วันที่ ยี่สิบสอง ก็ที่ตลาดคลองตันที่กุล
อือฮึ
บางปะกงค่ะพี่น้อง แล้วก็มันต่อกับเทศกาลวันไหล เพิ่นจะไหลทางพุ่นค่ะพี่น้อง
ครับ
ทางภาค
อืม
กลางภาคตะวันออกไปพุ่น
ครับ
อ่า
อ่ะนี่แหละพี่น้องอ่ะผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนั้นเนาะอยุธยานะวันนี้พรุ่งนี้บางปะกงอย่าลืมเดินทางไปรับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดินทางไป
เนี่ยค่ะพี่น้องแล้วน้องหญิงก็แชร์อยู่ อ่า ให้กำลังใจอีหลาเนาะ
ให้กำลังใจอีหลาน้ำเด้อพี่น้อง
ค่ะนี่อีหลาบอกว่าพอกันเด้อจ้า มื้อแลงเพิ่นว่า
อืม
อยู่อยุธยาเด้อค่ะพี่น้องมื้อแลง
ครับ ครับผม
อ่า
อ่ะแล้วล่าสุดนะครับเฮาได้แอบไปเห็นข่าวข่าวหนึ่งที่เป็นข่าวใหญ่เลยนะครับ ทางทีวีพู
ค่ะ
ช่องทีวีพูนะครับผมสื่อใหญ่ระดับประเทศได้ลงข่าวไว้แบบนี้นะครับ
ที่ว่าปูสื่อใช่
บอกว่าอึ้งยังไม่ปิดฤดูกาลอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มาลัยสามแสน
อ่า
อ่าได้มาลัยแล้วสามแสนคาดปิดฤดูกาลล้านแตกแน่นอน
ร้านแตกแน่นอน
อ่านี่แหละครับเพื่อนได้ลงไปแบบนี้แล้วก็บอกว่า
กว่าจะปิดอีกหลายเดือน
กระแสเหมือนจะเงียบแต่ไม่เงียบยังคงมาแรงสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำวัยใสดาวรุ่ง
ค่ะ ค่ะ
ดวงเดี๋ยวนะ ดาวรุ่งของคณะเนาะดาวรุ่งของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้ว ด้วยบุคลิกของสาวน้อย ใสใสซื่อที่ทำเอาชนะใจ เอฟ ซี และไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนออกมาก็ติดหนึ่งในมาแรงตลอดนะครับล่าสุดทาง
ค่ะ
เฟซบุ๊ก หนุ่มโจยมนินทร์ก็ได้แชร์โพสต์ โดยเผยว่ามาลัยปิดวงอุ๋งอิ๋งเป้าหมายคือ ห้าแสน ตอนนี้
ค่ะ
สามแสน แตกเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบนะครับ เรียกว่ายังคงได้มาลัยกำลังใจจากแฟนคลับอย่างล้นหลามนะครับ
กำลังใจจาก อย่าง
บอสโจแชร์โพสต์ของคุณพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ออกมาเนาะที่บอกว่ามาลัยปิดวงเป้าหมายคือ ห้าแสน นะครับตอนนี้
ค่ะ
สามแสน แตกแล้วอ่าขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบนะครับ
อ่า
ซึ่งบอกว่าซึ่งบอกเลยว่าขนาดยังไม่ปิดฤดูกาลยอดในตอนนี้ก็พุ่งไป สามแสน บาทแล้ว คาดว่าถ้าปิดฤดูกาลนี้อุ๋งอิงอาจได้มาลัยจาก เอฟ ซี ถึง หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
อย่างไร
โอ้โห
อย่างไรแล้วคงต้องรอชมความอลังการจาก
ของ
มาลัยของพ่อฮักแม่ฮักที่จะมอบให้ในวันปิดฤดูกาลเนาะ
ค่ะ
โอ้โห
แล้ววันปิดฤดูกาลอ่าวันที่ สามสิบ มิถุนาไหมเดือนนี้
อ่า สามสิบมิถุนา
เดือนนี้เมษาพฤษภาอีกสองเดือน
ใช่ อีกสองเดือน
มิถุนาอีกสองเดือน
อือหือ เราเชื่อว่าแต่ทุกทุกมื้อเนี่ยนะพี่น้องนะ
สองเดือนกว่า อืม
ขึ้นวันสองวันเนี่ยขึ้นเป็นแสนเป็นแสนเลยนะ
แม
เราเรา
น
เราเชื่อว่าน่าจะเป็นล้านหลักล้านสองล้านสามล้านนู่นแหละเราว่าถึงแน่
ถึงแน่ถึงแน่ แมน
อ่ะ ก็ล่าสุดนะครับทางช่อง YouTube ของพ่อกานต์ชัยลำเพลิน Official นะครับก็ได้ลงแจ้งยอดวันนี้เนาะ
ค่ะ
วันนี้ก็คือเมื่อวานนี้
ค่ะ
อ่า เมื่อวานนี้แหละ
เมื่อวาน
บอกว่ามาลัยรวมปิด ปิดวงอุ๋งอิ๋ง พี่น้องเอ๋ยดีใจหลายครบ สามแสน แล้ว ลืมแจ้งยอดขอโทษ
อ่า
เอฟ ซี พลังเงียบด้วยจ้า นี่นะครับผม
อ่า
ยอดมาลัยตอนนี้อยู่ที่ สามแสนสองพันห้าสิบสี่ บาทนะครับ
อ่า
สามแสนสองพันห้าสิบสี่ บาท โอ้ ถือว่าเยอะนะ เนาะ
ไม่ได้รวมกับอ่ามาลัยแต่ละวันด้วยนะแต่ละวันนี่ใช่มาลัยต่างหากมาลัยปิดวงอีกต่างหากแล้วก็แล้วก็มีกลุ่มบ้านฮักอีกหลายกลุ่มด้วยนะ
อืม ใช่ อันนี้มาลัยต่างหากที่ อืม อืม ครับ ใช
บ้านฮักน้องอิงนี่โอ้โหไล่มานี่
่ อืม
บ่จบบ่เบิดหลายแฮง
รอดูเลยว่าวันปิดฤดูกาลจะต้องมีมาลัยหลาย
อืม
ๆ พวง แล้วก็พวงใหญ่
ละลายพวง
ๆ มาเซอร์ไพรส์น้องอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่
แล้วทีนี้ปิดฤดูกาลยังไม่เท่าไหร่ ต่อจากปิดฤดูกาลก็ยังมีงาน meeting อีกนะ
มีงาน ใช่ค่ะ
งาน fan meeting ของน้องอุ๋งอิ๋งอีกนะที่จะจัดอีกต่อกันเลยอ่ะภายในไม่ถึงเดือนอะไรอย่างเงี้ยอืม
แฟนมีตติ้งในวันเกิด อืม ไม่ถึงเดือน ไม่ถึงครึ่งเดือนค่ะพี่น้องเพราะวันเกิดน้องก็สิบสามไหม
อืม อือฮึ
ต่อกันกรกฎาต่อกัน
อืม ก็เห็นมีบางช่องนะ เห็นมีช่องใหญ่ๆอ่ะสื่อใหญ่ๆระดับประเทศนี่แหละเขาได้ลงข่าวไว้บอกว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสร้างปรากฏการณ์ใหม่ก็คือว่ามาอยู่ประมาณหนึ่งปี
ค่ะ
ฟันมาลัยไปสิบล้านกว่าบาท หลักสิบขึ้น
หรือว่าหรือว่ามากกว่านั้น
อ้าวหรือมากกว่านั้น เราคิดว่ามากกว่านั้น
อืม เราว่ามากกว่านั้นมากกว่า
อืม
เพราะว่าขนาดบ้านก็ปาเข้าไปแล้วจะกี่ล้านแล้วอ่ะอ่า
อือฮึ เนาะ
ก็ได้จากมาลัยของแฟนคลับได้นั่นทั้งบ้านทั้งโลดใช่
อืม อืมวันเดียวนะ บ้านเนี่ยจากมาลัยปิดฤดูกาลแค่วันเดียวสามารถปิดบ้านได้หมดเลยอ่า
ปิดบ้านได้เลย อ่า
เนี่ย
ของปีที่แล้วเนาะเออ
โอ้โหถือว่า ปังแท้ๆปังจริง
นี่แหละค่ะพี่น้อง รางวัลคนเก่งคนด
ๆอืม
ี
นี่ยังไม่รวมกับว่าค่าพรีเซนเตอร์เอ่ยค่าแบบว่า
คนมีบุญ อืม ค่าตัวค่ะอ่า
ค่าตัวที่ไปแสดงในงานต่างๆแต่ละงาน่อีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
ใช ใช่
นี่แหละคือรางวัลของคนเก่งคนขยันน้องเป็นคนสู้งานมากๆแล้ว
อืม ใช่
ผลตอบรับตรงนี้นี่แหละเขาเรียกว่าผลตอบแทนของ
ตอบแทนสิ่งที่น้องทำมาเนาะขยัน
อ่าขยันมาทั้งปีเนาะและอีกอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเป็นบุญที่ส่งให้น้องประสบความสำเร็จในวันนี้คือ
ขยัน ค่ะ
ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ
ความกตัญญู ใช
ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าบุญคุณเล็กๆน้อยๆน้องไม่เคยลืมบุญคุณ
่ ใช่
อ่าแล้วบุญคุณที่ยิ่งใหญ่อย่างพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดอย่างนี้แล้วก็อีกบุญคุณหนึ่งก็คือบอสโจ
อืม พ่อโจ ซอนุชย่าสุภาพลุงอำนาจอ่า
ซ้อนุชย่าสุภาพลุงอำนาจเนี่ยที่ให้โอกาสน้อง
แล้วก็วงอีกเนาะ
แล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มอบโอกาสให้น้องและให้น้องมา
อืม แล้ว อืม
เป็นอุ๋งอิ๋งในวันนี้น้องไม่เคยลื่มพระคุณ
ใช แล้วก็แฟนคลับ
และชอบอีกอย่างหนึ่งอ่า
อืมขอบคุณทุกวัน
และชอบอีกอย่างหนึ่งขอบคุณแฟนคลับทุกวัน
ใช่
อืม
อ่า นี่แหละค่ะ
นี่แหละ
แฟนคลับก็เลยแฮงฮักแฮงเอ็นดู
ครับ
แล้วแฟนคลับก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
เพราะอย่างนี้แหละ เพราะน้องออกมาจากใจจริงไงน้องอิงคิดออกมาจากใจจริง
อือฮึ
พูดออกมาจากใจจริง
อืม
คิดอะไรก็พูดออกมาอย่างนั้นเลยอ่า
ครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับอ่ะ
น้องเป็นคน สุดยอดอีหลีเนาะ
ก็ขอให้มาลัยวันปิดฤดูกาลเนาะของทางช่องพ่อกรรชัยแล้วก็อีกหลายๆช่อง
อืม หลายช่องรวมกัน
อีกหลายๆกลุ่มบ้านฮักรวมๆกันก็ขอให้ปันไปเราว่าล้านไม่น่าอยู่
ล้านแตก เนาะ ล้านขึ้นเลยอะ
อืม
อ่า
อาจจะทุบสถิติตัวเองไหมปีที่แล้วปีที่แล้วสามล้าน
เนาะ ปีที่แล้วรวมสามล้าน
อ่ะปีนี้อาจจะไปสี่ไปห้าไหมอ่ะเราก็ไม่รู้ก็ต้องรอชมความ
สามล้านกว่า เนาะ ต้องรอชม
ยิ่งใหญ่อลังการมารอชมเซอร์ไพรส์จากแฟนคลับ เอฟ ซี กันดีกว่าแล้วปีนี้บอสโจซ้อนุชจะมีของขวัญพิเศษให้อุ๋งอิงเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าอ่ะก็ต้องมารอชมกันนะครับวันปิดฤดูกาลคือวันที่สามสิบ
ค่ะ อะไรให้ ก็ต้อง รอชมค่ะ มิถุนา
มิถุนายนเนาะ
ค่ะใช่
โอเค ครับไปสำหรับวันนี้เฮาสองคนลาไปก่อนครับพี่น้องจักบอกไทยบอกเล่าแล้วมันหลงกันไปเบิดแล้ววันนี้อ่ะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ